สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมขอนำโพสต์ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ไว้ซึ่งเป็นโพสต์ที่คิดดีคิดบวกสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างมากน้องมีพัฒนาการในด้านความคิดสูงขึ้นเรื่อยๆการคิดแบบนี้หลายๆคนอยากที่จะคิดได้เช่นกันแต่ไม่สามารถผ่านแนวคิดลบๆไปได้แม้แต่ผู้ใหญ่บางคนก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากพลังงานนี้ไปได้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งดูจากการโพสต์แบบนี้ถือว่าเก่งและโตขึ้นมากกว่าเดิมในด้านของความคิดก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งเอาพลังนี้มาใช้เป็นพลังงานบวกให้สำเร็จผ่านไปให้ได้และขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับไปดูโพสต์ที่น้องโพสต์ไว้เลยนะครับมีข้อความดังนี้เก็บตกงานวันนี้ค่ะขอบพระคุณความเมตตาความฮักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มอบให้ล่ามื้อนี้ล่ามีความสุขอิหลีจ้าขอบพระคุณที่เติมเต็มความฮักความแพงให้ล่ามีปัญหาอีหยังเข้ามาพ่อพ่อแม่แม่ก็คอยเป็นเกราะป้องกันภัยต่างๆให้ล่าหยุดตลอดสิ่งสำคัญที่ลืมบ่ได้ขอบคุณลุงอำนาจแม่สุภาพพ่อโจแม่นุชที่ให้โอกาสมอบสิ่งดีๆให้ล่ามอบโอกาสดีๆให้ล่าได้เข้ามาเป็นสมาชิกในวงสาวน้อยล่าจะเก็บโอกาสและสิ่งที่ผิดพลาดตะกี้มาพัฒนาโตเจ้าของใหม่คำดราม่าที่ล่าผ่านมาล่าก็จะเอามาพัฒนาโตตนเจ้าของให้สปีดขึ้นไปอีกชั้นขอบพระคุณคำติชมจากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนเด้อจ้าล่าบ่เครียดบ่ขมให้ไผล่าขอบพระคุณที่ติให้ล่าได้ปรับตัวเจ้าของขอบพระคุณค่ะก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนำพลังนี้นะครับมาเป็นพลังงานบวกให้ตัวเองมีความพัฒนาเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ